เหรอ
เนชั่นออนไลน์เมื่อกี้โอ้โห
อ๋อ อ๋อเนชั่นออนไลน์เนาะ
ตอบแบบ
อ๋อ
สดๆใช่ป๋า
สดๆเลยใช่ไหมโอ้โหเป็นยังไง
หันหน้ามาหาเบน
เนาะ
อ๋อ
อืมตอบว่ายังไงบ้าง
ตอบว่าคำถามเบนมา
อืม
เบนคำถามว่าใกล้จะถึงวันที่31นี้แล้วนะใกล้ถึง31นี้แล้วเนี่ยจะมีการตัดสินของพรุ่งนี้นะ
อืม มา อืม
แอดในฐานะชาวบ้านเนี่ยคิดยังไงนะแอดก็เลยตอบว่า
อืม
ใจนะเอาตรงๆให้ถูกใจตัวเองนะ
อ๋อให้ถูกใจเลยเหรอ
ให้ถูกใจตัวเองเลยนะ
อ๋อ
ให้ยกค่ะลุงพลป้าแตนจะได้พ้นมลทินสักที
โอ้ เอาเราไม่อยู่กลางๆเหรอไม่ใช่
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่เอากลางค่ะเอาตรงๆค่ะเบนเอาตรงๆ
ไม่เอากลางๆเหรอโอ้ต้องตก อืม
เอาตรงใจตัวเองนะคะ
แสดงว่ายังให้กำลังใจลุงป้าอยู่ใช่ไหมโอ้
เนี่ยเห็นไหมคะนี่ ออกช่องนี้เลยนะ
อ๋อ
ถ้าใครดูแล้วนะ อย่าดราม่านะแอดได้ตอบในสิ่งที่แอดอยากจะพูด
อ๋อ อ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ เรียบร้อย
โอ้แสดงว่า สาวใจเออสาว เบนนี่ได้ตอบตรงๆไปแล้วว่า
ตอบ
อ่า
แบบตรงใจมากๆค่ะตรงใจมาก
เออ อยากจะ คือพูดง่ายๆว่า มั่นใจ
ๆมั่นใจค่ะนะ
โอ้มั่นใจเนาะอืม
ถ้ามั่นกว่านี้ 31 ตุลาคมนี้นะคะ
ใช่ไหม
FC อย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะลุงพลป้าแตนนะคะอาจจะเป็นในช่องนะคะพี่ๆยูทูบเบอร์เรานะแล้วก็
อะไรอ เออ อืม
สื่อนะหลายๆช่องมากเลยนะก็ลองเข้าไปนะ
ใช่ อืม
รับฟังนะความจริงกันนะคะ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ
อ่ะ อืม คิดว่า
คิดว่า
คิดว่าไม่มีเบี่ยงเบนไปทางอื่นแน่นอนนะ
อันนี้นะมัน
ว่านะใช่ไหม
นอกเหนือนะ
นอกเหนือ
นอกเหนือที่เราจะคิดนะคะแต่สำหรับเบนซ์อ่ะก็มามองว่า
สัก กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่า
ของเบนซ์ตอนนี้เหรอคะ
เออ
ให้100ไปแล้วอะค่ะ
ร้อยไปเลยเหรอโอ้โหเยอะไปหรือเปล่า
ค่ะไม่ต้องเบรกนะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องเบรกค่ะ
เออ เยอะไปหรือเปล่า
เหยียบอย่างเดียวค่ะ
เหลือเหลือเหลือไว้มั่งนะเหลือไว้มั่งได้นะ
เอา ก็คือนะคะรอฟังอย่างเดียวก็คือนะคะจากท่านทนาย
เออ อืม บอก
ค่ะ
ก็
เอาก็นี่ไงพูดให้ตรงใจตัวเอง
มี มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ
ค่ะ
ได้เข้าขอด้วย
ฮะ
ก็ขอด้วยเพราะเห็นพูดกันก็ขอด้วย
มีคลิปมาโอ้โหปลาซอนี่บังไปเลยนะเนี่ย
คลิปก็ไม่เป็นไรคลิปก็ไม่เป็นไร
โอ้โหนี่ปลาซอเนี่ยมาขั้นกลางผมเลยนะเนี่ย
เพราะว่า ถามให้หน่อย
นะคะก็พอดีป๋าแดงนะคะมีคำถาม
โอ้โห อ่า
ให้กับเบนแต่เช้านะคะถามมาได้เลยค่ะ
ปลาซอไปนอนซะไป
ก็ขอหน่อย
อืม
ถามกันเลยค่ะป๋าแดง
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวดูให้ปลาซอ เออ
ถามได้เลยค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโซเชียลที่ มีทั้งสองฝักสองฝ่าย
ให้ความเห็นยังไงล่ะคะมันเป็นความชอบส่วนบุคคล
อืมใช่ไหม
ค่ะใคร อยากออกความคิดเห็นยังไงก็ออกได้เลยนะคะไม่ว่ากันนะคะเพราะว่า
อืม ใช่ไหม
เราเป็นคนไทยที่คิดต่างได้
อืม
แต่เราจะไม่ได้สร้างความรุนแรงค่ะไม่ได้สร้างความรุนแรงแต่ถามว่าคิดได้ไหมคิดได้นะคะเพราะดูนะในแต่ละ
อืม
nation นะ
อืม
ทุกเน channel แล้วนะคะก็มันก็มีนะคะในที่ดีแล้วก็
อืม ครับ
ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจคิดดีกว่า
เหรอ
อย่าว่าดีไม่ดีนะให้บอกว่าถูกใจกับไม่ถูกใจ
อืม
ถ้าเบ้นอ่านแล้วถูกใจเบ้นก็จะอ่านต่อแต่ถ้าไม่ถูกใจเบ้นก็มองข้ามอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมองได้เป็นอย่างนี้ดีกว่า
อืม เมื่อคืนเขาFC เขาเข้ามาใน ช่องผมนะแล้วก็ผมไลฟ์อยู่เขาเข้ามาเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเขามาเพิ่งมาจากช่องเบนซ์
ค่ะ
ที่เขาไลฟ์สดอยู่เขาว่างั้นเบนซ์พูดดีมาก
ค่ะ เป็นพูดดีมากโอ้ยขอบคุณ
แต่ว่าแอดบัตนั้น คุยแล้วไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> เขาว่า
<laughs> เสียงเบาแอดบาจะเสียงเบา
ไม่ค่อยรู้เรื่อง เออไม่ค่อยรู้เรื่องเขาว่างั้นเออ
ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
น่าจะจับประโยคเนาะเออ
ค่ะ
คือลักษณะมันไม่เหมือนกันโต้ตอบได้ไงเออ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ด้วยความที่แอดบัตก็จะเข้ามาเป็นฉากๆก็คือเป็นช่วง
อืม อืม
ในแต่ละแนว ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่แต่ส่วนแอดเนี้ยคือแอดไลน์ยาวอยู่แล้วนะคะพูดคุยกับ FC นะคะแล้วก็แอดอ่านหนังสือเร็วด้วยก็เลยตอบได้เร็วนะประมาณนี้ค่ะ
อ่า อืม อ๋อ อืม คือช่วงนี้เนี่ยเขาจะพูดไปถึงหน้า วิเคราะห์ข่าวเนี่ยวิเคราะห์คดีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของลุงป้าเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คิดว่ามาถึงจนวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะคิดว่าไหม
อยากให้เป็นสุดท้ายเลยนะคะอยากให้เป็นสุดท้ายเลย
เหรอ เอาแล้วพรุ่งนี้คงจะวิเคราะห์ไม่ได้แล้วเนาะ
<laughs> มันเดือนนี้มันหมดไปที่31ตุลาคมค่ะ
อ่ะ โอ้เขาก็วิเคราะห์ยันวันสุดท้ายเหมือนกันเนาะ
ใช่ก็วิเคราะห์ยันสุดท้าย
เห็นเมื่อเช้านี้เขายังวิเคราะห์กันอยู่เลยนะ
อืมใช่
เออ
เมื่อเช้าก็ยังมีมา
ถือว่า เขาถือว่ามีดีเดย์เลยว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้ววันนี้น่าจะสิ้นสุดนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาไม่น่าจะวิเคราะห์ต่อแล้วเนาะ
ใช่ ค่ะ อืม อืม
เออ
ก็พรุ่งนี้อย่างเดียวก็คืออาจจะเป็นภาพบรรยากาศแล้วก็
รอ รอฟัง
การรอฟัง
อืมแล้วตอนเย็นค่อยมาวิเคราะห์ใหม่หรือยังไง
ของ ใช่ก็ตอนเย็นก็เดี๋ยวค่อยมา
อ๋อ มาพูดคุยมาวิเคราะห์ใหม่ว่า
ใหม่ ป้าแดงรู้ไหม
ยังไงคืออะไร
วันนี้นะคะแม่อุ่นบอกมาว่าจะ
อืม
อะไรเกิดขึ้นก็ช่าง
อืม
ห้ามโห่ร้องห้ามจุดประเด็นห้าม ทำกริยาที่ไม่ดีแม่อุ่นพูดเลยนะเพราะอะไรคะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการปะทะกันได้
อืม เหรอ
แม่อุ่นเป็นห่วงมากเรื่องการปะทะ
อืม
ใช่
เอาเราก็ไม่ได้ไปอยู่ใกล้จะไปปะทะยังไง
ก็อาจจะปะทะด้วยการแสดงจริงๆเราอาจจะ
เออมันก็ไม่ได้อยู่
เชียร์ไปเชียร์มาอาจจะคนที่ในส่วนนี้เราไม่ชอบ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอยู่กัน ห่างกัน เมตรสองเมตรอย่างนี้ที่ไหน
อันนี้แม่อุ่นเตือนมา
อ๋อ
ค่ะแม่อุ่นเตือนมา
อันนั้นเขาเรียกว่าเดินขบวนนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันปะทะกันมวลชนไง
โอ้ยไม่ใช่หรอกแต่ไม่แม่คือเหมือนกับแม่อุ่นเขาก็มองภาพรวมที่ว่าถ้าสมมติว่าคำที่มันออกมาแล้วแล้วก็
อืม ใช่
ได้ยินกันทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังก็ไม่อยากให้แสดงแบบอะไรที่มัน
อืมฮึ อืม อืม
นะ
เป็นสิ่งยั่วยุ
ใช่เนี่ยแหละค่ะตอนนี้วันนี้นะคะที่ก็ได้ยินแม่อุ่นนะก็พูดถึงก็เป็นห่วงทุกคนแล้วก็อวยพรลุงป้าเข้าไปด้วยก็ขอให้
อืม อืม อ๋อ เพราะว่าแม่อุ่นแกไม่ได้สนับสนุนเรื่องความรุนแรงเนาะ
ใช่ค่ะแม่อุ่นไม่สนับสนุนค่ะ
อ่า อ่า
อยากให้แบบทุกคน
แม่
ทุกคนแบบอยู่ในความสงบมากกว่า
ก็
เชียร์แบบสงบนะให้กำลังใจแบบสงบ
คือพูดง่ายๆนะทางฝั่งเรานั้นไม่มีปัญหาหรอก
ก็ใช่ไงคะป้าอันนี้ก็มี
ถูกไหมไม่มีปัญหาแน่ๆ ถ้า
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีปัญหาแน่ถ้าเราไม่โดนจุดไฟอ่ะ
อืม ใช่
เราจะไม่มีปัญหาเพราะว่าส่วนมากเราก็
อืมใช่
อาวุธที่ภาวะเรามีสูงเกินแล้วนะครับเพราะว่า อายุก็เยอะๆกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เออ เราจะไม่มีแรงอะไรหรอกที่จะไปโหร้องโหหิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
แต่อย่าไปทำอะไรเลยนะคะเนาะมันอันตรายเนาะ
ใช่ไหม
ขอให้เราแบบไปเชียร์เนาะก็เชียร์ด้วยไอ้นั่นดีกว่าค่ะเชียร์ด้วยสติค่ะเนาะแล้วก็เพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผลกระทบก็จะไปตกอยู่กับ
อืมหืม ใช่ อืมหืม ลุงป้านะ
ถ้าโดยรวมนะที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือลุงป้า
อืม คือยังไงเขาก็โยงไปทางลุงป้าอยู่ดี
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่า ขนาดเราทะเลาะ สองฝั่งใช่ไหม
อือฮึ
ฝั่งหรือฝั่งเดียวกันหรือสองฝั่งทะเลาะกันอะ
อือฮึ
ก็ไปโยงถึงว่าทำไมไม่สั่งให้หยุดทำไมไม่สั่งอย่างนี้
อ่า อะไรอย่างงี้นะ
เออเพราะว่าลุงป้าเขาไม่เกี่ยว
อืม
เอออย่าไปถือพูดถึงเขานะครับเออ
ใช่ค่ะใช่
มีปัญหากันสองคนก็ไปโยง เออถูกไหม
ใช่ค่ะใช่นี่แหละ
ก็มันไม่น่าเป็นไปได้นะแต่ก็โยงได้เหมือนกันนะอืมนะ
อืม อืม
ไม่มีเหตุไม่มีเหตุไม่มีมูลอะไรก็ไปโยงเข้าหากัน
เนาะ
เออเขาชอบโยง
ค่ะ ชอบโยง
เออชอบมัดรวม
ชอบมัดรวม
อ่า
ยัดเยียดได้ไหม
โอ้อย่างนั้นเลยเหรออย่างนี้เลย
แรงไปแรงไป
โอ้โหล่ะ
อ่าแรงไป
เออ
นี่แหละ
ฟังแล้วเนี่ยก็พยายามชี้แจง
ค่ะ
ให้ ฝั่ง FC ได้เข้าใจนะว่า
อืม
ลุงป้าเขาไม่เกี่ยวเลยเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
เรามีเอกเทศของตัวเอง
ใช่ค่ะ
มีสิทธิของตัวเองเราไม่ได้
อืม
ถามว่าจิตใจน่ะเราโอเคแหละเรา
ค่ะ
เชียร์ลุงป้า
อือฮึ
เพราะเราอยู่ฝั่งนี้นะแต่เราก็ไม่ได้เอาพอจะมีปัญหาอะไรกันเราก็จะไม่เอาลุงป้าเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องส่วนตัวซะมากกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม
อือฮึ
สมมติว่าเรา ปกป้องลุงป้าเนี่ยมันก็เป็นความคิดเห็นของเรา
ใช่ค่ะใช่
ลุงป้าเขาไม่ได้สั่งหรอกนะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
อืม
ตามนั้น
นี่แหละตามนั้นนะ FC นะก็
ค่ะ
บรรยากาศวันนี้ก็โอ้โหคึกคักมากนะครับ
ก็บรรยากาศก็เมื่อเช้า
FC นะ
เมื่อเช้านะคะก็มี
อืม
พี่ตั้มเนี่ยทันช่องสาม
อืม อืมเข้ามาใช่ไหม
เข้ามาค่ะส่วนแอดก็มาทันเนชั่น
โอ้นี่เกือบ อืม ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ เข้าสัมภาษณ์เนชั่นออนไลน์ด้วยนะ
อืม อืม
ก็ ก็มีผู้ชมอยู่ตอนนี้นะรู้สึกจะประมาณ 2,000 3,000
เหรอ
อืม
อืม
ก็ FC ที่อาจจะเข้าไปชวบนะคะไปเห็นแอดเบนนะคะก็
อ๋อ
ให้กำลังใจแอดด้วยนะคะนะช่องเบนเบนกกอกนะคะนะเพราะอะไรคะเพราะว่า
อืมให้กำลังใจด้วยนะเออนี่ FC อืม
ได้ตอบในสิ่งที่อยากจะตอบถูกใจตัวเองมากๆเลยนะคะเข้าข้างตัวเองเข้าข้างตัวเอง
อ่า เหรอ อ๋อ
ค่ะ
แต่ก็คงจะไม่ลงลึกไปอย่างอื่นเนาะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่มีอย่างอื่นนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่เข้าไปข้างในหมดแล้วค่ะนะใช่ค่ะ
ไม่เนาะ เอารวมแบบ ไม่มีอย่างอื่นเอากลางๆอ๋อโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ